ครับเครื่องปั่นไฟนะครับทำไม ประเทศไทยจึงนิยมใช้เครื่องปั่นไฟหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้ายี่ห้อคัมมินนะครับ เพราะว่าอะไร นะครับ เป็นเครื่องจักรที่มีความคงทนต่อการใช้งานนะครับ นะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นะครับ เป็นวันเนี่ยใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะฮะจะ ดีกว่าเครื่องญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเครื่องญี่ปุ่นไม่ดีนะครับ เครื่องญี่ปุ่นก็ก็ดีนะครับ อ่าแต่ว่า ก็แตกต่างกันเหมือนรถยนต์นะครับยี่ห้อโตโยต้าอีซูเบนซ์ นะครับ มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม วันนี้ของผมเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ เครื่องนะครับ เป็นเครื่องคัมมินรุ่นอ่า X นะฮะซีรีส์ X นะฮะ X สองจุดห้า ขีด จี สอง นะครับ ผลิตจากประเทศอินเดีย ปีก็อยู่ที่เอ่อ สองพันสิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวนี้ สิบห้าจุดเจ็ด เค วี เอ นะครับ สิบห้าจุดเจ็ด เค วี เอ เราคิดที่อุณหภูมิแวดล้อมเนี่ยนะฮะ สี่สิบ องศานะ สิบห้าจุดเจ็ด เค วี เอ Standby สิบสี่จุดหนึ่ง นะเป็น rate prime นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือสองเรามาเก็บงานให้ ทางลูกค้าใหม่ นะครับ เก็บเก็บงานหลายรายการเหมือนกันนะครับ ก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ สามสิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับผม อ่า อัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเก้า ลิตรต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้กรณีที่โหลดเนี่ยเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงว่าเครื่องเราใช้งานเต็มกำลังนะครับ จะกินน้ำมันอยู่เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ใช้งาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันก็จะหารสองไปนะครับ อันนี้เรา ดูจาก Data Sheet ของบริษัทผู้ผลิตนะครับ อันนี้เรามาเก็บงานอะไรให้ใหม่นะครับ เก็บงานใหม่ นะครับ ระบบไฟใหม่ auto charge นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ auto นะครับ auto start ด้วย controller Smart Gen นะครับ เอช จี เอ็ม สี่หนึ่งศูนย์ เอ็น นะครับ อืม นี่เก็บงานให้ใหม่นะครับ ทั้งหมดมีด้วยกันทั้งหมดสี่เครื่องนะครับ อ่า เครื่องขนาดเล็ก กระทัดรัดนะครับ เหมาะกับ สำรองไฟในบ้านนะครับ ในบ้านที่มีระบบเซิร์ฟเวอร์ นะครับ บ้านที่ต้องมีคนป่วยอยู่นะครับ ที่ต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าต่อเนื่องนะครับ อ่า นะครับ วันนี้เราให้ดูกันสี่เครื่องตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ นะครับ ทางทางโรงงานยังมีอีกสี่ห้าสิบเครื่องนะครับผม อันนี้ นะครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ของคัมมิน ที่แทมนะครับ อ่า อันนี้ยังอยู่นะครับสวัสดี